สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC หมดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าทางช่องสาวหลง บ้านนา มื้อนี้สาวหลงก็ได้ออกมาเมือไฮ่เมือนาพี่น้อง ออกมากับแม่ของสาวหลงนั่นแหละ เพิ่นอันเห็นอยู่เฮือนว่างๆ เพิ่นก็เลยว่า ไปออกไปหากินไป เพิ่นว่า เฮาก็ได้ออกมาแล้วเนาะ ตอนนี้ อยู่นาของสาวหลงเองนี่แหละพี่น้อง เพิ่นว่าพามาหาดอกกระเจียว แต่ตอนนี้มันก็สวยแล้วเนาะพี่น้อง ก็บ่ฮู้ว่าสิทันงัวหรือบ่ เพราะว่างัวกะกิน งัวควายกะ เพราะว่าหญ้ากะหากะป่งหน่อยหนึ่ง เพิ่นกะ เพราะว่างัวมันออกก่อนคนเนาะพี่น้อง ไปหากิน สุภาพสาวหลงออกมาสวยแล้วเนาะตอนนี้ค่ะ ก็บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้ แต่ตอนนี้แม่สาวหลงลาวย่างไปเบิ่งเห็ดอยู่ บรรยากาศก็ฮ้อนแหละพี่น้อง แดดแดด ออกมาฮอดนาแล้วเนาะ ก็จักสิมีบ่มีแหละพี่น้องเอ้ย แต่เมื่อวานนี้เห็นสาวแมงปอเพิ่นไปหาก็คือได้อยู่ เพิ่นไปหาก็คือสิไปหาแถวนาเพิ่นแหละพี่น้อง เพราะว่างัวควายก็คือสิบ่ได้สู่เข้าเนาะ นาลาว นาเขามีฮั้ว นาสาวหลงเพิ่นบ่มีฮั้ว อันในป่าอันนี้ก็ไฟไหม้เบิดพี่น้อง ในแจนาเจ้าของนี่แหละ แต่ก็จักแม่นผู้ใดอันใจดีกระดักกระดอพี่น้อง มาจูดป่าให้นี่ มาหาลักจูด สุภาพสาวหลงบ่ได้จูดเด้ มีคนใจดีมาจูดให้เนาะพี่น้อง <coughs> จั่งแม่นว่าเพิ่นใจดีกระดอ แต่ก็คือบ่เห็นเนาะ จักมันสิออกเลยหรือบ่ ย่านบ่ได้อยู่มื้อนี้ค่ะ น้องงัวกะหากินพองัวคือกันนั่นแหละ กะมาหากินตามอันป่านี่เนาะ เพราะว่าไฟไหม้เพิ่นกะ ฝนตกใส่แล้วมันกะสิป่งยอดอ่อนๆ แล้วเพิ่นสิมาหากิน โคกป่านี่กะบ่ได้จูดเองนะพี่น้อง มีคนมาลักจูดเนาะ ย่านมันลามขึ้นไปฮอดเถียงเจ้าของสิตายเลย เพราะว่าซุมเฮามาก็มีแต่อยู่เถียงเนาะ บ่ได้สู่เลาะลงมาแถวนี้ เห็นแต่ควันไฟกุ้มๆ อยู่ตอนน่ะ ตอนนี้กำลังถ่าเพิ่นอยู่เนาะ เพิ่นหาหน่อไม้ ที่ว่าเฮาออกมาหานี่กะ แบบว่าอยากใส่กระโตกข้าวมื้ออื่นเนาะพี่น้อง เพราะว่ามื้ออื่นเป็นบุญบ้านของสาวหลงเนาะ บุญบ้านอิหยังวะ บุญเดือน 6 นี่แหละพี่น้อง บุญหยังก็แม่ บุญประจำปีเนาะ แต่กะบ่ได้ใหญ่ดอกพี่น้อง เฮ็ดพอแล้วฮีตแล้วคองซื่อๆ เนาะ เฮากะบ่มีแนวใส่กระโตกข้าว แล้วกะมาหาพอได้เมือใส่เนาะ ฝนหากะตกกะจักสิออกหรือบ่หน่อไม้กะ ได้ติ บ่ได้ซ้ำ ป่าเบื้องนี้คือบ่มีไผมาจูดซะเนาะ เขียวคักกะลีใบไม้กะพี่น้อง แบบว่าเพิ่นบ่ได้จูดแบบซี้กะหากะบ่เห็นคือเก่าแล้ว ดอกกระเจียวก็ได้ มันหกเนาะ หกใบไม้ ป่านาสาวหลงก็บ่ได้กว้างดอกพี่น้อง เพราะว่าไผเพิ่นก็เช่าเป็นไฮ่นาเบิดเลย เฮ็ดเป็นไฮ่นาเบิดเลยเนาะ มันก็เลยบ่มีป่า สิไปฮอดไสนะนี่ฮะ ฮอดนี่แหละเราอะ บ่มีซ้ำ มันบ่ได้ออก ก็มันออกก็เห็นแล้วดอกเฒ่ามันนะ มันออกแต่บ่อนไฟไหม้บ่จัก ตะกี้กะคือว่ามีแต่คนมาหาทางนี้เนาะ บัดเดี๋ยวนี้พัดบ่มี แล้วกัน บ่ได้กินจ้อย เด้ เลาะฮอบโคกฮอบป่าก็เห็นดอกเดียวอันนี้ จะบอกได้ว่าดอกเฒ่าๆ ซ้ำ บ่มี บ่มีพี่น้อง ดอกเดียวเนาะ บ่มีพี่น้อง ได้ดอกกระเจียวดอกเดียว ดอกเฒ่าๆ ซะ บัดนี้สาวหลงก็สิขึ้นเมือเถียง แล้วก็เมือหาเอาตังมาติดจักจั่นต่อเนาะ เพราะว่าเฮ็ดได้ซะดอกกระเจียวเฮามันก็บ่ได้เลย จักจั่นก็คือฮ้องตัวเดียวหนึ่งวะ บัดแนมขึ้นเถียงบัด <laughs> มีเห็นรถใหญ่พี่น้อง อันเขาเอารถมาถิ่มไว้ให้บ่ <laughs> รถเพิ่นจกดินพี่น้อง คันเดียวดอก ฮ้อนอีหลี สะพอแนมมาคือว่าอีหยังแดงๆ อยู่ในเถียง ไปเบิ่งเลยเนาะพี่น้อง พี่น้อง <laughs> คนบ่อยู่เขาก็เอารถลงมาให้เนาะ แท้ก็บ่แม่นรถของซุมข้าวสาวหลงดอกพี่น้องเอ้ย รถอันเพิ่นสิมาจกดินเนาะ สิมาจกหนอง ตอนนี้หากะมาคันเดียว จักหน่อยเพิ่นสิทยอยกันมาเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าสิจกได้หรือบ่ เพราะว่าอันฝนตกดินมันก็อยากหล่มแน่เนาะ อยากขับเป็นเด้ หากเตี้ยๆ คือสาวหลงขาคือสิบ่ถึงดอกเนาะพี่น้อง เมื่อยย่าง อากาศมันฮ้อน นี่เฮาก็สิไปหาติดจักจั่นต่อเนาะพี่น้อง กะบ่ได้ยินเสียงมันฮ้องซ้ำนะ มื้อนี้จักว่าสิขี้ซวยบ่จัก จักจั่นก็คือสิบ่ได้ ดอกกระเจียวก็บ่ได้มื้อนี้ ย่างเลาะป่าซื่อๆ เนาะ <laughs> มากะมามื้อบ่อนเฮาเคยติดหั้นแหละพี่น้อง แต่ว่ามันบ่มีเสียงเลยเนาะ บ่เห็นจักโตเลยนะ แล้วกะคือสิแม่นเพิ่นย้ายบ่อน จักสิย้ายไปทางใดแล้วบัดนี้ สิได้กินอยู่บ่มื้อนี้เนาะ หาอิหยังก็บ่ได้ บ่ได้ คือซวยแท้ จักว่าเขามาเยืองเอาไปเบิดบ่จัก คือบ่เห็นมีซ้ำ บ่ได้จักโตซ้ำ ใช่แต่ต้นจิกเฮาติดมื้อน่ะ โอ้ย เป็นตาเมื่อยแท้ ต้นไม้ก็อยากตายเบิดละพี่น้องเอ้ย ใบมันหล่นเบิดละ ตัวน้อยๆ ก็ ไปทางใดบัดนี้ โอ้ย เมือพี่น้อง เมือเบิ่งอยู่นาเจ้าของ คันอยู่นาเจ้าของบ่มีแล้วก็แสดงว่าเมือฮอดเฮือนพู้นบัดนี้ บ่ได้กินหยังดอก เฮ้ย ขี้ลักแท้ เบิดเลยติ เด้ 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 ข้างเบื้องพู้น อยู่ในบ่อนเจ้าติดหั้นแหละ มันอยู่ข้างเบื้องหนึ่งอีก ใส่คือแมงอีจิลิกจิลิกอยู่ในนี่ หลุดแล้วแม่ <laughs> ตังก็บ่ได้เป็นตา ได้ ได้แมงอีนี่นี่ หักก็สิบ่ได้ดอกแมงอีขี้ลัก นั่น เห็นว่า <laughs> จะลงสิลองติดแมงอีเด้อพี่น้อง บ่มีไม้เนาะ คือสิบ่ได้ดอกขี้ลักกระแดกกระดออันนี้ฮะ นี่ <laughs> ได้ใช่ไหม มันจะลงเอิ้นว่าแมงอีเนาะพี่น้องอันนี้ ได้เสยแน่ เห็นว่า <laughs> อ้าว <laughs> <laughs> พี่น้อง จักชื่อมันแนวใด หมากคิมอน หมากคิมอน ส้มๆ หวานๆ เนาะ คล้ายๆ แบบว่าหมากอะนะ คิดเสียว่าเป็นหมากองุ่นซะเนาะ <laughs> คือหมากองุ่น <coughs> สิไอมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย คืนนี้ก็ไออยู่เบิดคืน คิดเสียว่าเป็นหมากองุ่น <laughs> แซ่บเลย อันนะพี่น้อง แซ่บอยู่ หน่วยสีอัน สีส้มๆ แดงๆ อันนี้ มันบ่หวานเนาะ หมายความว่ามันยังบ่สุก ตอนนี้แม่สาวหลงก็ไปติดจักจั่นอยู่ คันได้เต็มกำมือนี่ก็บุญแล้วมื้อนี้พี่น้อง มันบ่มี จักมันปบไปไสเบิด แต่ก็ยังดีเนาะ ได้กินหมากองุ่นนี่ ในมันเฮาบ่ได้กินเนาะพี่น้อง กินแต่นวล แนมหาจักจั่นก็บ่เห็น มื้อนี้มาเลาะโคกเลาะป่ากับสาวแหล่บ้านนาเพิ่นเนาะพี่น้อง <coughs> โอ้ย ไอมาอีกแล้ว สาวแหล่บ้านนา พอแล้วก็อยากหัว สาวหลงบ่ได้ติดเนาะพี่น้อง ตั๊กแตน เพราะว่าไม้สาวหลงบ่มี ปะให้ลาวติด กับอีกอย่างเวลาสาวหลงสิติดมันมักปบหั้นนะพี่น้อง ย้านบ่ได้ มันขี้ลัก มาถือบังตังให้ลาว แล้วก็เป็นมือกล้องให้ลาว บัดนี้ซุมเฮาก็สิเมือแล้วเนาะพี่น้อง เพราะว่าดอกกระเจียวก็ได้แค่ดอกเดียวพี่น้อง แล้วก็จักจั่นก็ได้น้อยเดียวหนึ่งเนาะ บ่หมานเลยมื้อนี้ แล้วก็ส่วนที่ว่าเพิ่นสิมาจกหนองก็ เพิ่นสิเอาดินนะไปขายหั้นแหละพี่น้อง แล้วก็ถ้าสมมุติว่าพ่อสาวหลงอยากแปลงหนองก็ได้ตื่มเงินเนาะแบบนี้ แต่เฮาบ่มีเงิน บางทีพ่อลาวก็สิเอางัวให้เขาไปเลย แบบนี้หั้นนะพี่น้อง คันได้เฮ็ดหนองแล้วก็บ่มีเงิน แล้วก็มีแต่เอางัวให้ เอางัวให้ เบิดงัวหาเบิด ย้อนผายนี่ก็หลายโตแล้วพี่น้อง สิเข้า 10 โตแล้วมั้ง มีแต่เอางัวให้เพิ่น เพราะว่าเงินเฮามันบ่มี เพิ่นก็จำเป็นเอางัวให้เนาะ โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวหลงกะขอจบไว้ส่ำนี้เด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหลง บ้านนาแหน่เด้อ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องของสาวหลง ถ้าเพิ่นจกแบบใดแบบใดแหละ เพิ่นแล้วแล้วสาวหลงสิมาอัปเดตหนองให้เบิ่งเนาะพี่น้องว่าเพิ่นจกใหญ่ส่ำใด หากคือสิบ่ใหญ่ดอก เพราะว่าคนซื้อในบ้านก็บ่ได้หลายเนาะ ซื้อน้อยเดียวหนึ่งก็จกก็บ่แม่นจกแต่มื้อเดียวนี่แหละ เพิ่นก็เมือมั้ง บางทีเพิ่นก็ได้นอนแค่คืนเดียว นอนก็นอนในนาสาวหลงนี่แหละพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่เนาะพี่น้อง บ๊ายบาย